อืม
แอนนะฮะ อยู่ไหนไม่รู้โอเค
ดูเรื่องฮะ มาหาน้องก้างไหม
โอเคครับ อืมอืม ทิ้งฉันไว้เวลาที่เธอ อืมอืม ไล่ใครอ่ะ
โอ้ ไม่นะไล่น้องฮะ
อ๋อ
อ้าว ไล่นักบวชฮะ
อ้าว <laughs> ไอสตารี่พี่เจอมาตาเมื่อกี้เล่น forward
เป็นไงฮะ คุยเพื่อนเพื่อนแบบไม้ฝั่งสี
อืมไม่ไม่ได้เรื่องฮะ แต่เขาเมนไอเนี่ยนะเขาเมนนักบวช แต่ตาที่เรานักบวชโดนแบน
ทำไมเพื่อนเล่นตัวซะน่ากลัวเลย
มาช่วยฉันหน่อย
เดียววิ
ไม่นะ โดนโซน
โอปั่นแต่ ไม่นะ
นายอายเป็นไรอ่ะ
มันนั่งนานจัง ไม่ได้
ฟัง
กลัวอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ไม่น่าจะไปได้ไกลนะฮะ
เปี้ยง รับไม้ไปหนึ่งที อ้าวรับไม่ได้เหรอ
ไม่นะ พี่หญิงอยู่ฟิตเนสกดหนึ่งฮะ
<laughs> ใส่เสื้อ
<laughs>
แมวเหมียวเหงา ตัวใหม่โกงมากเลยฮะฮันอะ เห็นยัง
จริงฮะ เอ๊ะ เอาเขาเอาเข้าแรงแล้วเหรอฮะ
ยังฮะ เฮ้ยทำไมปั่นไม่ได้อะกรรม โอเค
โดน เหงาหรือเปล่าฮะ
อ๋อเหรอฮะปั่นเครื่องก็ไม่ได้
แมว สักที
เหมียวเหงาเหมียวเหงา
ให้ทายไม่อยู่หรอก
เฮ้ยได้ละได้ละนึกว่าลืมเอาหูฟังมา
เย้ พี่หญิง
นึกว่าลืมเอาหูฟังมา
โอ้ยไม่ทันไม่นะ
พี่หญิงอยู่ไหนอะ
ที่ออฟฟิศฮะ
อ๋อ
นี่หญิงแบบรีบไปค้น กดสองนะ
ฮะ แม่งโควิดจะเข้าอีกแหละกูไม่ได้ไปฟิตเนสอีกแหละ
น้องเห็นแล้ว
ท่อ
น่าเบื่อ
เครื่องกลางแมป
อยู่
ยิ่งหาย
ท่ออยู่นี่ฮะ ไม่อาย
กลางแมปจะเสร็จแล้ว
ในฟิตเนสปิดก็ปิดอย่างนาน
เครื่องพี่ก็จะเสร็จแต่ไม่อายปั่นเครื่องใหม่
ทำไมไอไม่รู้เครื่องไม่นะ
ทั้งทั้ง เป็นไม่อายนะเพื่อน
เขาก็นั่งเห็นเพื่อนมาต้องสองที
ขอไม่เท้าก็รู้แล้วว่าเครื่องไหน
ไม่นะ
โยโย วิ่งทางตรงแบบ
ออกก่อนก็ได้ฮะรอสองดีกว่า
Arimako จะขึ้นแล้ว
อัช
แต่ดื้อ
พี่ จะขึ้นแล้วเทเลอร์เลยฮะ
มีคนโยก
อู้
โอ๊ย น่ากลัวจังแรงเนี่ย อยู่ดีก็รู้สึกกลัว ไม่นะเพื่อนการกระทำอย่างนี้มันไม่ฉลาดเท่าไหร่
เลยซื้อ เขาเรียกว่าปิดตายเอาดาบหน้าฮะ
ทิ้งเธอไว้ฉันก็ไม่รอดอยู่ดีเพื่อน <laughs>
<sighs> จริงๆลบเกมแล้วฮะแต่แบบ กะกะจะสอบเสร็จก่อนแล้วค่อยมาเล่น
ฮะ อ๋อถึงกับโลเกมเลยเหรอ
ใช่มัน
ซ่อนก็ได้
มันควบคุมไม่ได้ฮะ มันแบบพอหกโมงห้าโมงเงี้ย
อ๋อ
มันจะอยากกดแรง
ต้องมาเล่นใช่ไหม
น้องต้องควบคุมเวลาเรียนพิเศษให้ก่อนหกโมงกันนะ
อ๋อ
แพ้ยาเหรอ